สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ้าวดำครับ
โอ้ มึงดูค่ะ เป็นสาวเฉิ่มฟัก ตอนแรกว่าจะนึ่งบ่นึ่งละ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวเอานี่งุ้มไปก่อนนะคะ แมลงจะหลง แล้วค่อยสิแซ่ เพราะว่ายังบ่แล้ว ยังเหลืออีกสามหนึ่ง หิวข้าวก่อนค่ะ หน่อไม้สองกระสอบค่ะ สาวเฉิ่มว่าเนี่ยสองกระสอบเต็มๆ กับนายหูดำ แม่กับพ่อก็ซอยกันจนไอ้ว่าหลานสิเดิกก็เลยให้ลาวเมือเนาะค่ะ ก็เลยพากันกับนายหูดำซอยกันนะคะ สองคน ผู้หนึ่งสาวเฉิ่มเป็นผู้ฟัก นายหูดำเป็นผู้เฮ็ดแนวกินอีกค่ะ มาพี่น้อง วันนี้ทำข้าวมันไก่จานใหญ่เหมือนเดิมเนาะ ข้าวมันไก่เด้อค่ะนี่พี่น้อง กินแบบจุกๆ แต่ละเทื่อก็คือ กินให้มันแซ่บ กินให้มันอิ่ม มันบ่ดีเรื่องเดียวคือ มันสิอ้วนนี่แหละพี่น้อง โอ้ มึงดูค่ะ หุงข้าวมันไก่เรียบร้อย แล้วก็จะมีตับมาเสริมเนาะค่ะ นี่เนื้อไก่ น้ำจิ้มไก่นายหูดำ น้ำจิ้มข้าวมันไก่นายหูดำก็เฮ็ดเอง มีแตงเนี่ยค่ะ แล้วก็ผักนะ น้ำซุปนัวๆ ไปเลยพี่น้อง มึงดู น้ำซุปเห็ดหอมอีกค่ะ มา มาพี่น้อง มา มาพี่น้อง กินจานรวมกันเลยพุ้นนะค่ะ เรียบร้อยเบิ่งนะ ตอนซ้อนบ่ เจ้าน้ำบ่ ยัง กินหาเด้อ มาพี่น้อง ข้าวมันไก่มาเด้อ มาเด้อ หิวข้าวสิไปฟักหน่อไม้ต่ออีกนี่เนี่ย เธอสิแล้ว ครับ เบิ่ง
นี่ครับ
น้ำจิ้มซะด้วย แล้วจะตามใจเขาหรอก แซ่บ ความหิว
ลองเถอะ
ก็ได้ ไม่ได้ไกลกันเนาะ ไก่ก็บ่ต้องหามาหน่อยหรือหลายเนี่ยพี่น้อง ของสาวเฉิ่มกินแล้ว เดี๋ยวนั้นเขาซื้ออยู่ร้านค้าบ่ ข้าวมันไก่เพิ่น น้ำข้าวมันไก่ก็แซ่บเด้พี่น้อง ออกคือกลิ่นซีฟู้ดหน่อยๆ เนาะ
เฮ้ย มันกล่องละ 3 บาท
อืม แต่ว่าของตลาดที่มาอยู่ในร้านค้า มันก็มีความเสี่ยงเนี่ยบางอย่าง เพราะว่า
เพิ่นเฮ็ดเด็ก
เพิ่นเฮ็ดไว้แต่เดิก ซั่วซื้อมาไว้บ้านเฮาน่ะเพิ่นยังบ่ได้บูดเด้ บัดนี้ซั่วคนจะไปซื้อเพิ่นบัดนี้อยู่บ้านเฮานี่นะ แม่ค้าเพิ่นซื้อต่อ นี่ล่ะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่แม่ฮู้ ลาวจะนั่นตลอด ลาวจะไปวัดตลอด พอไปแล้วลาวคลุกคลีกับอันนั้นก็ แม่ออกอยู่วัด มันก็ได้ปรึกษาแม่ค้ำแม่หยังวัด ปรึกษากัน บางมื้อ พระเพิ่นไปบิณฑบาตมาพี่น้อง ไผออกนี่กินแบบ กินคือจั่งอาหารบูดหั้นนะ หินโลด เพราะว่าเพิ่น บางคนเพิ่นจะ เพิ่นก็บ่รู้ว่าอาหารบูดเด้ แต่เพิ่นน่ะซื้อของร้านค้า พวกป่น พวกป่น พวกซุป มันสิบูด แล้วบัดนี้ พระเพิ่นต้องใส่สี่ผ้าเนาะ
เป็นอย่างนะ
ผมหิว ปวดเอ็นเกี้ยงเมิดเนาะ มันกด
กูดีแล้วเนาะ
เออ ประมาณ 3 โลนี่ล่ะ หน่อไม้ไผ่ป่า มันเป็นหน่อไม้ส้มออกมาเนาะ ระมัดระวังในเด้อพี่น้อง เข้าป่าหน่อไม้ มื้อนี้สาวเสริมกะ หาแต่ย่านฟ้าไหลบ่เบิ่งหนทาง บุป่าบุดงมา ในหูดำเห็นงูอันเนี้ยก็ งูน่ะมันยกใส่สาวเสริม สาวเสริมก็เลยบ่ทันได้ย่าน เพราะว่าสาวเสริมบ่เห็น เฮ้ย แซ่บหรือว่าเป็นนำเสริมหิว หรือว่าเป็นนำเขาบ่ได้กินโดน
บวกกันหลายอย่าง
แม่นหมด
ทั้งแซ่บทั้งหิว ทั้งบ่ได้กินโดน
แซ่บไปอีกนิดพี่น้อง หลานน้อยก็กินแต่ข้าวมันไก่เด้อพี่น้อง ใครนั้นจะว่าร้านค้าที่ว่าสาวเสริมพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ร้านเราเฮ็ดแซ่บ ข้าวมันไก่น่ะ ลูกค้าเราน่ะเต็มตลอด บ้านอื่นบ่เด้พี่น้อง
แม่นเบิด พวกคุณน่ะ นี่ก็ ถ้าบึงลงเขาก็ขายมา
ไรดอกไรเดอร์ เขามาส่งของเขาก็แวะกินเนาะ เอาไงมันจะห่างให้บ้านเฮานี่เนาะ เด็กน้อยมาข้าวมันไก่ก็ดอก
เนี่ยกินง่ายนี่แหละข้าวมันไก่
อืมเนาะ
ไม่ต้องไปสั่งหยัง ข้าวมันไก่นะครับแล้วแล้ว
เขาสำคัญมาก
เคยสังเกตยังไง ร้านตามสั่งก็เห็นอย่างนั้นนั่งกินมาบ้านนะ บ่มี
อันนี้พ่อแม่ก็มากไปนะ ที่ว่าลูกกินนี่แหละกะย่าละกินน้ำลูกนี่แหละกินข้าวมันไก่รสเนาะ พ่อแม่พาลูกไปกินกินอยูหันเลย ไปย่างคือให้เฮียเท่านี่แหละ
เห็นมาเด็กน้อยจับกุ้งไป หาคน ตอนเขาไม่ไก่กินก็นั่งกินแล้วร้านแบบ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็แซ่บ จากที่ว่าเป็นคนไม่ค่อยมาก๋วยเตี๋ยวไก่ สาวเสริมเนี่ยผู้หนึ่ง ถามว่ามักบ้างกับบ่ค่อยได้มักแต่กี้บ่ค่อยได้กินเนาะ มันอยู่ในเมืองก็จะมีร้านหนึ่งดัง แต่ว่าเจ้าของก็เคยไปกินเทื่อเดียวแล้วก็รู้สึกว่ามันบ่เท่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่พักหลังๆ มีความรู้สึกว่า คิดอยากก๋วยเตี๋ยวไก่ ที่สุดเลยพี่น้องแซ่บแฮง เขาแล้วก็สิฟักน้ำใหม่ต่อ
เด็กไปกินข้าวมันไก่เนี่ย เด็กนี่ไงกินข้าวมันไก่
เนี่ยก็แบบ
สามตัวคนนะ เอาไก่ให้เอาน้ำซุปให้ใส่ข้าวเจ้าห้ามกินดี
แมวน้อยก็กินข้าวมันไก่มื้อน่ะ
ไม่ได้เอาเหลือให้เอาไปกินก้อนพร้อม โอ้แซ่บไหมครับ
อืม
ไม่อย่างไม่เห็นหุง
โอ้ยเบิ่งหน้าจอนู่น หน้าจอเหลืองไม่เห็นห้องมันหลาย ซื้อไม่กะเสียดายค่ะ
เนี่ย โอ้แซ่บ
ก็เลยใส่แบบเก่าให้มันถึงที่สุดของมัน แต่ละเครื่อง อืม
พอดีป่ะ
ไม่ได้หมดทุกอย่างนะ
หิวก็แม่นแซ่บก็แม่น
บ่ ในหมูดำเราต้องเฮ็ดแต่ไปดีๆพี่น้อง เมนูนี่เฮ้ย เราเฮ็ดตั้งแต่เรามาจีบเราเสริมเป็นเมนูแรกๆที่ว่าเราเฮ็ดให้เสริมกินแล้ว ยังมีภาพอยู่ ที่พอตอนเราจีบอยู่เนี่ย หลายโมเมนต์
อืม
ซุมื้อนี้มันแบบ บ่ได้มีโมเมนต์คือแบบนั้น มีแต่คิดแบบว่าซอยกันหาซอยกันเฮ็ดอีหยัง
จะเบียก
กลายไปกลายมาแล้วบ่มีความหวานเด้พี่น้อง ตื่นขึ้นมีแต่เวียกมีแต่ความเข้าใจ
อืม
มันก็ถือว่าดีอยู่เดะนะพี่น้อง แล้วส่วนก็ยังมองว่าเจ้าของดีกับในหัวดำก็ดี เพราะว่าหยัง ด้วยสถานการณ์ของเขาเฮ็ดงาน เขาบ่ได้คนที่เข้าใจบ่ เขาคงสิอยู่นำกันบ่ได้หรอก
อืมเป็นไรครับเกลี้ยง ไว้มื้อ
เออไว้ให้มื้ออื่นบ่า
เด้ ครบแล้ว เข้ากันแล้วแหละ
ไม่ใช่เสร็จจังแบบ แซ่บเนาะ ให้มื้ออื่นเนี่ยอันนี้
ใส่จานไว้อยู่
เข้ากับนี้ล่ะ
น้ำจิ้มก็มีแล้ว โอ้แซ่บแฮง
น้ำซุปเห็ดหอมค่ะ
ฝนเซาแล้วมันเซาแล้ว
เป็นคนที่ขาด เห็ดหอมบ่ได้นะ
มันได้ถึงยังไงเนาะ
ยี่ห้อนี้ดีเนาะ มันดอกแบบปึ่นนะพี่น้อง
ฉีกก็ได้ ฉีกสดรส ฉีก
บ่ แล้วมันอันนี้ก็มันปึ่นเด้อ เฮ้ย เอาถุงมันไว้ปะ
นี่อยู่ในตู้เย็นนี่เหลืออยู่หน่อยนึง ห้าหกดอกนี่แหละ
เอาซื้อในโลตัสนี่เนาะ
แม่น รอบหน้าเขาไปซื้อ เกลี้ยงอีหลีครับ เอาไปล้างนะ
เนาะ เนี่ย หิวแซ่บ เอาเมื่อ
แตงโลนึง แตงโลนึง
แตงโลนึงบ่ได้หมดป่ะ
แตงโลนึงบ่ได้เบิดครับ
มันแซ่บน้ำบักแตงน้ำอีกอย่างหนึ่ง คันกินอันข้าวมันไก่บ่มีบักแตงนี่คือจบเลย
อยู่ครับ อยู่
บ่แม่นว่าสิได้นอนนี่พี่น้อง เฮ็ดเวียกต่อเพื่อได้เวียกตรงนี้ก็อาบน้ำอาบหยังเนี่ย ค่อยได้นอน เอาละเนาะค่ะ ข้าวมันไก่จานใหญ่ เกลี้ยงหมด เหลือแต่ไก่พี่น้อง <laughs> ข้าวตักเกือบเป็นเคิ่งหม้อ คือไก่เคิ่งคุณพุทธเนี่ยค่ะ ก็ยังหมดอยู่พี่น้อง ด้วยความหิวความเหนื่อยล้าของเฮาทั้งวันเนาะค่ะ บัดนี้ก็มาพ้ออาหารแซ่บๆ แล้วก็ถืกปาก แนวคิดอยากพร้อมมาเนี่ยค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญมาพี่น้องเด้อค่ะ